Fast สิบ เคาะชื่อ Louis Leterrier เป็นผู้กำกับภาพยนตร์คนใหม่แทนจัสติน ลิน สื่อดังอย่าง The Hollywood Reporter รายงานค่ะว่า จัสติน ลิน ได้ออกจากโปรเจกต์ Fast สิบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่เขาได้เริ่มเข้ากองถ่ายของภาพยนตร์ไปได้เพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ซึ่งมีข่าวลือออกมาว่า จัสติน ลิน ไม่พอใจกับพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพของวินดีเซล แต่ The Hollywood Reporter ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกค่ะว่า การลาออกครั้งนี้เกิดจากเหตุผลด้านการทำงานจริงๆ เนื่องจากวินดีเซลทำการแก้ไขบทภาพยนตร์หน้ากองหลายต่อหลายครั้งทำให้จัสติน ลินฟิวขาด พร้อมกับพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่จะลาออกว่า หนังเรื่องนี้มันไม่คุ้มกับสุขภาพจิตที่เสียไปของผมหรอก หลังจากนั้นก็มีข่าวลือเกี่ยวกับชื่อของผู้กำกับภาพยนตร์หลุดออกมาถึง สาม คน ไม่ว่าจะเป็นเจมส์วานจาก Fast and Furious เจ็ด
Very refreshing to bang it out with him. It was very, very refreshing to create an incredible.
David Leitch จาก Fast and Furious Hobbs and Shaw
The music's already started.
และ F. Gary Gray จาก The Fate of the Furious
No one's ready for this.
This is a new chapter in the Fast Saga.
Action!
And these are
แต่จากรายงานล่าสุดนั้นดูเหมือนว่า Fast สิบ จะคว้าผู้กำกับหน้าใหม่เข้าสู่ครอบครัวทีมซิ่งมิตรใหม่ซะแล้วล่ะค่ะ นักเขียนอาวุโสของ The Hollywood Reporter อย่าง Boyce Kidd ได้ออกมาอัปเดตรายละเอียดใหม่อีกครั้งว่า Universal Studio ได้เลือกกลับมาร่วมงานกับผู้กำกับอย่าง Louis Leterrier อีกครั้ง ในโปรเจกต์ Fast and Furious สิบ โดย Louis Leterrier เคยมีผลงานแอคชั่นชื่อดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Transporter
Yes, there's a lot more action.
Unleashed The Incredible Hulk
Speed.
And action.
Movacontra Reality Capture allows us to capture flexible surfaces.
It was finding the right balance between staying true to those caricatures, those extreme expressions.
There was a design I did that basically um, had like kind of a military cut, you know, shaved on the side and kind of spiked, and it had an interest.
That's great. We didn't want him to look so bulky that we didn't feel like he could move quickly. We want him to look lean. He's more linebacker than bodybuilder.
Clash of the Titans และ Now You See Me ค่ะ
For our final trick,
We are going to rob a bank.
On the count of three, you will be teleported through space and time to your bank in Paris. One, two.
Three. Everyone in this room was a victim of hard times.
Some of you lost your homes, your cars.
And so tonight,
We're gonna return some of that money back to you.
ขณะเดียวกัน จัสติน ลิน ก็ยังมีชื่อติดอยู่ใน Fast สิบ ในฐานะมือเขียนบทร่วมและโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าภาพยนตร์ร่างแรกของ Fast สิบ จะไม่มีตัวละครอย่างมีอาโทเรโต ซึ่งเป็นภรรยาของไบรอัน โอคอนเนอร์ แต่สุดท้ายแล้ววินดีเซลที่ทำการปรับแก้บทภาพยนตร์ใหม่อีกครั้ง เพื่อนำตัวละครตัวนี้กลับมา และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จัสติน ลินมองเห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลบางอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นได้นะคะ นอกจากนี้ Fast and Furious สิบ ยังถูกประกาศออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะถูกแบ่งเรื่องราวออกเป็น สอง part ด้วยกัน ซึ่งการเปลี่ยนผู้กำกับภาพยนตร์กลางคันแบบนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรต่อแฟรนไชส์นี้กันบ้าง อ่ะอ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะก่อนจากกันไป คอมเมนต์มาคุยกับแอดกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า แล้วผลงานที่ผ่านมาของ Louis Leterrier เรื่องไหนที่ประทับใจเพื่อนๆกันบ้าง
เละเละ เออเอออ๋อนั่น
เอ็งเป็นศิษย์อาจารย์ไหนวะเนี่ย
เละเลยเละ เออเออเออหลวงปู่เข็มเออ